ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะนะคะ อาจารย์จะพาทุกท่านมาดูการ สลัก หมอชีวกโกมารภัจนะคะ วันนี้นะคะเรามามีโอกาสได้กราบไหว้หมอชีวกโกมารภัจนะคะ ด้วย การสักการะว่าโอมนะโมชีวโกศิรสาอหังการุณิโก สัพพสัตตานังโอสถทิพมันตังปวาโส สุริโยจันทัง โกมารพัทโท โกมารพัจโจปกาเสสิปันทิโตสิเมทะโสอโรคยานะมาสมนาโหมิและตั้งจิตอธิษฐานนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ได้มากราบไหว้สักการะบูชา องค์ หมอชีวกโกมารภัจนะคะ ซึ่งสร้างด้วยหินทั้งองค์นะคะ อันนี้เป็นหินทั้งองค์นะคะ แล้วก็สลักขึ้นมานะคะ สลักแกะสลักนะคะ เป็นหินแกะสลักนะคะ แบบนี้อยู่เป็นพันปีก็ไม่แตกนะคะ ไม่แตกไม่หักนะ ตราบใดที่ยังตั้งอยู่บนโลกนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาทุบ ไม่มีใครมาทำลายนะคะ ก็ยากนะคะ ดังนั้น องค์นี้นะคะ ก็คงจะมีน้ำหนักหลายหลายตันนะคะ ซึ่งทำด้วยหินหนึ่งก้อนนะคะ ซึ่งเป็นหินลักษณะศิลาแลงนะ ท่านผู้ชมดูสิ มีความแน่นหนามากนะคะ ผู้ใดก็ตามที่สามารถสลักและสร้างขึ้นมาได้นี่ก็ถือว่าเป็น ผู้ที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้านะคะ ขอบารมีขององค์หมอชีวกโกมารภัจจงโปรดประทานพรนะคะ ให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน ใครก็ตามที่มีโรคาพยาธินะคะ มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้าได้ดูคลิปของลูกแล้วก็ขอให้หายนะคะ สาธุ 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 ขอพรร่วมกันนะคะทุกท่าน